สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูปุ๋ยนะคะ วันนี้เราจะต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนถึงเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนใช่ไหมคะ ครูปุ๋ยบอกถึงหลักการการเปรียบเทียบไป2ข้อใช่ไหมคะ ข้อที่1ให้ดูหลักก่อน ส่วนข้อที่2ถ้าหลักเท่ากันเราก็จะเปรียบเทียบทีละหลักใช่ไหมคะ ส่วนวันนี้เมื่อเราเปรียบเทียบไปแล้ว เราจะต้องเรียงลำดับของจำนวนได้ เด็กๆลองบอกครูปุ๋ยสิคะว่าการเรียงลำดับของจำนวนนะมีกี่แบบ เรื่องนี้เราเคยเรียนไปแล้วตอนที่เราเรียนจำนวนหลักเดียวใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เป็นจำนวน2หลัก เด็กๆลองบอกคุณครูสิคะว่าการเรียงลำดับเนี่ยมีกี่แบบ ใช่ค่ะ มี2แบบนะคะ แบบที่1คือเรียงจากน้อยไปมาก กับแบบที่2คือเรียงจากมากไปน้อย ในวันนี้เราจะเรียงจากน้อยไปมากก่อนนะคะ ซึ่งไม่ยากเลย ใช้หลักการในการเปรียบเทียบเหมือนกัน เหมือนเดิมที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ครูปุ๋ยมีตัวอย่าง เด็กๆดูนะคะ มีจำนวนกี่จำนวนคะ ใช่ค่ะ มี3จำนวน มีอะไรบ้าง มี 18 15 และก็ 20 มี3จำนวน ขั้นแรก เราต้องหาจำนวนที่น้อยที่สุดก่อน จำนวนที่น้อยที่สุดคือ 15 เอามาเขียนอันดับแรก 15 นะคะ เขียน 15 เขียน 15 แล้วตัดทิ้ง แล้วเราก็มาดูจำนวนไหนมากที่สุด จำนวนที่มากที่สุดคือ 20 เราก็เอามาเขียนเป็นจำนวนสุดท้ายตรงนี้ ขีดทิ้ง เหลือจำนวนสุดท้ายคือ 18 เราก็นำมาเขียนตรงกลางแบบนี้ นี่คือการเรียงจากน้อยไปมาก ก็จะได้ 15 18 และก็ 20 อันนี้ในกรณีที่มี3จำนวน ต่อไปนะคะ ทีนี้มีกี่จำนวนคะ ใช่ค่ะ มี4จำนวน มี 15 มี 7 มี 12 มี 18 มี4จำนวนเราก็ใช้หลักการเดิมก็คือ หาจำนวนที่น้อยที่สุดก่อน จำนวนอะไรน้อยที่สุดคะ เด็กๆบอกครูปุ๋ยสิคะ จำนวนอะไรน้อยที่สุด ก็ต้องเป็น 7 นั่นเอง เพราะว่า 7 เป็นจำนวนแค่1หลัก 7 เป็นจำนวนน้อยที่สุด เขียนเป็นจำนวนแรก ขีดทิ้ง ทีนี้เหลือ3จำนวนคือ 15 12 และก็ 18 อะไรมากที่สุด อะไรมากที่สุด มี10 15 12 18 15มีกี่หลักคะ2หลัก12มีกี่หลักคะ2หลักส่วน18มีกี่หลักคะก็2หลักเหมือนกัน2หลักเท่ากันเราก็มาดู ทีละหลักดูที่หลักอะไรก่อนคะ หลัก10คือตัวข้างหน้าอันนี้ก็เลข1 1 1อ่ะ1เท่ากันหมดเลยเราก็ต้องไปดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยจำนวนแรกคือ5 2แล้วก็8เห็นไหมคะต่างกันแล้วอะไรมากที่สุดคะ ใช่ค่ะ18มากที่สุด ใส่18เป็นจำนวนสุดท้าย ขีดทิ้ง เหลือ2จำนวนคือ15กับ12 15กับ12อะไรน้อยกว่า อะไรคะ12ใช่ไหมคะ12มาต่อกับเลข7ขีดทิ้งเหลือสุดท้ายก็คือ15ขีดทิ้งไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการเรียงจากน้อยไปมากของ15 7 12และ18นั่นคือ7 12 15 18นั่นเอง ต่อไปค่ะยกตัวอย่างต่อไป มี8 17 20แล้วก็18เราเรียงจากน้อยไปมากใช่ไหมคะขั้นแรก เราต้องหาอะไรก่อนคะ หาตัวน้อยที่สุดก่อน อะไรน้อยที่สุดคะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อน8คือกี่หลัก1หลัก17คือกี่หลัก2หลัก20คือกี่หลักก็2หลัก18คือกี่หลักก็2หลักจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ1หลักนั่นคือ8นั่นเอง8มาแล้วเป็นระดับ1ขีดทิ้ง อะไรมากที่สุดคะ2หลักเท่ากันดูหลักอะไรคะดูหลัก10อันนี้17ก็คือ1 20ก็คือ2เจอแล้วคือ20มากที่สุดเขียนเป็นอันดับสุดท้ายเลยเขียนแล้วขีดทิ้ง ทีนี้ระหว่าง17กับ18อะไรน้อยกว่าคะ ใช่ค่ะ17น้อยกว่าเขียนต่อจาก8เลย ขีดทิ้งเหลือตัวสุดท้ายคือ18เพราะฉะนั้นการเรียงลำดับจากน้อยไปมากก็คือ8 17 18และก็20เราลองอีกสักข้อหนึ่งนะคะ จำนวนนี้ โจทย์ข้อนี้มีกี่จำนวนคะ มี 4 จำนวน มี 18 15 9 20 ให้นักเรียนช่วยกันเรียงจากน้อยไปมาก ขั้นแรก เราต้องหาจำนวนที่น้อยที่สุดก่อน นั่นคือ 9 นั่นเอง ทำไม 9 ถึงน้อยที่สุดคะ เพราะว่า 9 เป็นจำนวนเพียงแค่ 1 หลัก นอกจากนั้นเป็นจำนวน 2 หลัก ถ้าเป็นจำนวน 2 หลัก มาเปรียบเทียบกัน เราต้องดูที่หลักอะไรก่อนคะ หลัก 10 และเราดูหลัก 10 แล้วจำนวนไหนมากที่สุดคะ 20 เราก็เอา 20 มาเขียนเป็นตัวสุดท้าย เพราะว่ามากที่สุด ขีดทิ้ง เหลืออีก 2 จำนวน ก็คือ 18 กับ 15 ระหว่าง 18 กับ 15 อะไรน้อยกว่า ถ้าหลักเท่ากัน เราก็ดูที่หลัก 10 หลัก 10 มี 1 เหมือนกัน เราก็ไปดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยมีเลข 8 กับเลข 5 อะไรน้อยกว่าคะ ใช่ค่ะ 15 น้อยกว่า 18 ใส่ 15 ไปก่อน ขีดทิ้ง เหลือตัวสุดท้ายคือ 18 เขียนต่อ 15 ได้เลย อย่าลืมขีดทิ้งนะคะ ที่ครูปุ๋ยให้ขีดทิ้งเพราะว่าเราจะได้ไม่ลืมนะคะ ว่าเราใช้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นการเรียงลำดับจากน้อยไปมากของข้อนี้ก็คือ 9 15 18 20 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้เราเรียนเรื่องการเรียงลำดับจากน้อยไปมาก เราก็ใช้หลักการในการเปรียบเทียบที่เราเคยเรียนมาแล้ว 2 หลักการคือ 1 ดูจากหลักก่อน ถ้าหลักไม่เท่ากัน จำนวนไหนที่มีหลักน้อยกว่าก็ย่อมมีค่าน้อยกว่า 2 ถ้าหลักเท่ากัน เราก็ดูค่าในแต่ละหลัก ต้องดูหลักไหนก่อนคะ หลักที่มากก่อน 2 หลักก็คือหลัก 10 มากกว่าหลักหน่วย เราดูหลัก 10 ก่อน ถ้าหลัก 10 เท่ากัน เราก็ไปดูที่หลักหน่วยนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะครูปุ๋ยมีงานให้เด็กๆทำ 4 ข้อค่ะ ทำในสมุดนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก ทำแล้วอย่าลืมถ่ายส่งครูปุ๋ยในระบบนะคะ คลิปนี้ครูปุ๋ยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ